สำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาขอหนึ่งประโยคสั้นๆนะคะ ของคำว่าครอบครัวจากทุกคนกันค่ะสำหรับคุณแล้วครอบครัวคืออะไรคะ
ครอบครัวคือ
พลังงานบวกสำหรับทุกคน
ครอบครัวสร้างพลังแห่งรัก
ครอบครัวคือความอบอุ่น
ครอบครัวคือความสุข
ครอบครัวคือความรัก
ครอบครัวคือความรัก
ครอบครัวคือสิ่งที่ทำให้ใจเราอบอุ่น
ครอบครัวเป็นที่ที่สบายใจ
ครอบครัวคือโรงเรียนแห่งความรักและสันติภาพ
ครอบครัวคือความสุขและครอบครัวเป็นบ้านหลังแรกของเรา
ครอบครัวคือความสุขใจ
ครอบครัวคือความรักที่จะถูกส่งต่อไปรุ่นต่อรุ่น
ครอบครัวคือ power bank หัวใจที่ชาร์จพลังใจได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ครอบครัวคือจุดเริ่มต้นของความรัก
ครอบครัวคือความปลอดภัย
ครอบครัวคือที่พึ่งทางใจค่ะ
ครอบครัวคือพลังความฝันและแรงบันดาลใจค่ะ
ครอบครัวคือบ้านของเรา
ครอบครัวคือจุดเริ่มต้น ความรักชีวิตและสายเลือด
ครอบครัวคือจุดเริ่มต้นแห่งความรัก
ครอบครัวคือความสุขในทุกๆวันค่ะ
ครอบครัวคือกำลังใจ
ครอบครัวเป็นแสงสว่างแห่งความรัก
ครอบครัวคือความหวัง
ครอบครัวคือธนาคารแห่งความรัก
ครอบครัวคือการให้ความรักโดยไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
ครอบครัวคือบ้าน
ครอบครัวคือความรักที่ไม่สิ้นสุด